สวัสดีทักทาย ยามเช้าวันศุกร์นะครับเพื่อน พอช่วงนี้ ขออภัยด้วยนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับเพื่อนพอดีว่าก็ไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับผมพอดี ไม่ค่อยมีเวลาไปวิ่งรถเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พอทำงานประจำแล้วก็ กลางวันก็มีงานทั้งวันนะครับเพื่อนคือ ไม่ค่อยได้ว่างครับเพื่อนก็กลางวันก็วิ่งงานเนาะเพราะว่ามันเป็น ขับเหมือน ขับให้เจ้านายด้วยแล้วก็ขับให้ออฟฟิศด้วยเนี่ยครับเพื่อนมันงานมันมีวิ่งงานทั้งวันนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบว่า มานั่งแบบ <laughs> มานั่งตัดต่อคลิปลงคลิปเกี่ยวกับการขับรถสักเท่าไหร่เนาะการทำงานก็จะเป็นการขับรถไป นู่นมั่งไปนี่มั่งก็ไปตามแล้วแต่เขาจะลีดงานมาให้ครับแต่ละวันนะครับเพื่อนก็มี วิ่งในเมืองบ้างวิ่งต่างจังหวัดบ้างอะไรนะครับผสมปนเปกันไป แล้วก็ ตอนเย็นเลิกงานก็ มีโอทีทุกวันครับเพื่อนก็กว่าเจ้านายจะลงจากออฟฟิศเนาะกว่าเจ้านายจะลงกว่าจะไปกินข้าวก็ กว่าจะกลับบ้านก็ 3 ทุ่มนะเพื่อนก็มีโอทีทำทุกวัน แล้วก็เช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าครับเพื่อนเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ มาทำงานในเมืองก็ต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนาะกว่าจะขับมาถึงในเมือง ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับทุกวันแต่ว่าวันนี้ วันศุกร์นะครับเพื่อนวันศุกร์แล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นหลังเลิกงานก็ว่าจะ ออกไปหารายได้เสริมครับก็คือ เหมือนกับว่าเลิกงานตอนเย็นแล้วก็ ออกไปวิ่งรถต่ออะไรเงี้ยครับ ก็คือหยุด อาทิตย์นี้ก็หยุด3 วันนะครับผมก็คือหยุดวันเสาร์ วันอาทิตย์เนาะแล้วก็วันจันทร์ก็ชดเชย แต่ก็ยัง ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเจ้านายจะมีตีกอล์ฟหรือเปล่าบางทีเขาก็ ไม่ได้แจ้งครับเหมือนอาทิตย์ที่แล้วก็เจ้านายก็เพิ่งไลน์มาถามไงว่า วันอาทิตย์มาขับรถได้ไหมอะไรเงี้ยจะให้ไปตีกอล์ฟเอ้ยจะให้ขับรถให้ไปสนามกอล์ฟอย่างเงี้ย อาทิตย์ที่แล้วก็ มาขับให้เจ้านายครับแต่ว่าไปสนามกอล์ฟมันก็ไม่ได้เหนื่อยครับเลื่อนไปก็ แค่เหนื่อยต้องตื่นแต่เช้าเนาะแต่พอมารับเจ้านายเสร็จก็ เห็นสนามกอล์ฟก็ไม่ทำอะไรครับเมื่อนอน ก็ยังถือว่าได้มีเวลาพักผ่อนอยู่บ้างครับแต่ว่าการทำงานในแต่ละวันนี่คือที่ออฟฟิศนี่คือ หลังเลิกงานนี่ช่วงนี้ยัง ยังไม่มีแรงไปวิ่งรถครับเพื่อนแล้วก็อย่างหนึ่งก็ไปวิ่งรถไม่ได้ด้วยครับเพราะว่ามันก็เลิกงานก็ กว่าจะเลิกงานก็3 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วเนาะ2 ทุ่ม3 ทุ่ม กว่าจะกลับถึงบ้านก็4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วต้องตื่นแต่เช้าอีกก็ ไม่ไหวนะครับเพื่อนไม่เหมือนตอนอยู่บริษัทเก่า ตอนอยู่บริษัทเก่านี่เลิกงานตั้งแต่5 โมงเนาะก็เลยมีเวลา วิ่งรถมากกว่าอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่บริษัทใหม่นี่คือ มัน บริหารจัดการเวลาไม่ได้นะครับเพื่อนก็เลย เอางานขับรถ งานหารายได้เสริมหลังเลิกงานเนี่ย เอาไปวิ่งวันหยุดแทนแต่ว่า ก็มีเวลาวิ่งวันหยุดก็2 วัน 3 วันนะครับเพื่อนแต่ก็ ไม่ค่อยได้ขยันเท่าไหร่นะครับเพื่อน <laughs> บางทีก็ไปวิ่งวันศุกร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปวิ่งครับเพื่อนบางทีก็ขี้เกียจเหมือนกันเนาะเพราะว่า คือทำงานทั้งอาทิตย์แล้วบางทีก็ <laughs> อยากพักบ้างนะเพื่อนแต่ว่าอาทิตย์ไหนขยันก็จะไปวิ่ง วันแบบ วันเสาร์ต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับวันเสาร์ต่อเนื่องก็ไม่ได้วิ่งกลางวันหรอกครับเพื่อนก็ ไปวิ่งช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วแต่ความขยันครับเพื่อนบางที <laughs> ถ้าขยันก็จะไปถ้าไม่ขยันก็ไม่ไปแล้วครับเพื่อน <laughs> อยู่บ้าน แต่ว่ามันก็อย่างว่านะครับมันก็เป็นอาชีพเสริมเนาะบางทีก็ มันก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละครับถ้าเราขยันเราก็ได้เงินเยอะนะ แต่ถ้าเราไม่ขยัน <laughs> เราก็ได้เงินแค่นั้นแหละก็ได้ตามที่ เห็นกัน แต่ว่าออกไปวิ่งมันก็ได้เงินเข้าบ้านแหละครับเพื่อนแต่ว่ามันก็ อาจจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือ สถานปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันก็คือน้ำมันมันแพงครับเพื่อน รถผมก็ใช้น้ำมันเนาะน้ำมันมันแพงด้วยแล้วก็ คือ ยังไงอะ ค่าเที่ยวค่าอะไรมันก็ อาจจะถูกลงหรือเปล่าหรือว่าเท่าเดิมเนี่ยผมก็ ตอบไม่ได้นะครับเพื่อนแต่มองว่ามันก็คงน่าจะเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่า คือต้นทุนเรามันมากขึ้นเนาะกำไรเราก็ลดน้อยลงอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเหลือไหมมันก็เหลืออยู่ครับเพื่อนมันก็เหลือเข้าบ้านนั่นแหละแต่ว่า อาจจะเหลือน้อยลงเงี้ย แต่วิ่งก็ ไม่ได้ยอดเยอะอย่างเหมือนเพื่อนๆหรอกครับ 3-4 พันนี่วิ่งไม่ถึงแล้วครับเพื่อนๆวิ่งได้แค่ 2,000 นี่ก็ขาล่าแล้วครับ 2,000 นี่กว่าจะ คือ 2,000 นี่คือยอดรวมนะครับเพื่อน <laughs> ยังไม่ได้หักนะถ้าหักแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะเข้าบ้าน แต่พูดถึงก็ มันก็อย่างที่บอกครับถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเยอะนั่นเพื่อนเนาะมันก็ถือว่าเป็น อย่างน้อยก็ยังมีเงินเพิ่มขึ้นมาเนาะ ดีกว่าเรา อยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่ได้เงินเพิ่มเลยนอนอยู่บ้านก็มีแต่เสียเงินเปล่าๆไปวิ่งรถก็ยังได้เงินมา เพิ่มบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่ทำอยู่ก็ สู้ๆกันนะครับเพื่อนก็ คือทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่ามัน การแข่งขันมันสูงเนาะแอปก็มีหลายแอปทางเลือกลูกค้าก็มีมากขึ้นเนี่ย สมัยแต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยมีคู่แข่งราคามันก็จะดีกว่า สมัยนี้หน่อยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับเพื่อนเนาะแต่ก็ อันนี้ก็พูดถึงว่า ถ้าใครที่มีงานประจำอยู่ก็ ถ้าทำเป็นแค่รายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมก็อาจจะไม่เหนื่อยมากเหมือนคนที่เขาขับประจำนะถ้าขับประจำก็อาจจะเหนื่อยกว่าหน่อยเพราะว่ามันต้อง active ตัวเองเยอะกว่านะเพราะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งกว่าจะหาให้ได้ตามยอดตามเป้าเนี่ยลูกค้าก็ เจอลูกค้าดีก็ดีครับเหมือนเจอลูกค้าไม่ดีลูกค้าเอาเปรียบก็ปวดหัวนะครับเพื่อน <laughs> อาชีพบริการก็อย่างนี้แหละครับบางทีก็มันก็มีผสมปนเปไปเนาะ เจอทั้งคนที่ดีทั้งคนที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอันไหนที่เราดูแล้วมัน หนักหนาสาหัสมากเกินไปมันดูแล้วไม่คุ้มไม่อะไรก็อย่าไปอะไรกับมันมากครับเพื่อนอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากเพราะว่ารถก็รถเราเนาะ อะไรที่มันดูแล้วมันแบกภาระกับเรามากเกินไปอย่างเงี้ย เราก็ยกเลิกไปก็ได้ครับใส่เหตุผลเข้าไปลูกค้านู่นนี่นั่นอย่างผมมาเจอ ลูกค้าแบบ นิสัยไม่ดีรอนานของเยอะเนี่ยผม ก็ยอมนะครับยอมยกเลิกงานนะครับเสียเปอร์เซ็นต์ผมก็ยอมนะครับเพราะว่ามัน ผมมองว่าบางทีมันไม่ค่อยคุ้มค่าครับเอามาภาระเป็นภาระรถเราโหลดเราเปล่าๆคือถึงแม้ว่าเราจะทำ อะไรครับทำงานผ่านแอปพลิเคชันแบบเป็นรถ รับจ้างผ่านแอปอะไรก็จริงแต่ว่า ผู้ครอบครองรถหรือว่าเจ้าของรถก็ยังเป็นเรานะครับเหมือนเป็นเราตัวจริงนะ แอปก็เป็นเหมือนเครื่องมือทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางที คือถ้าเราแบบ เอาทุกอย่างเลยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะบางทีอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะก็ แต่ละเคสแต่ละงานเราก็ต้องพลิกแพลงเอาเนาะ คือจะให้มา อะไรครับมาบอกทุกเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า แต่ละเคสแต่ละเหตุการณ์มันก็มีเหตุการณ์อะไรที่มัน แตกต่างกันออกไปถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ผม พบประสบพบเจอมาแล้วเอามาเล่าเพื่อนๆฟังก็จะเอามาเป็นประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆฟังนะเผื่อว่าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบผมจะได้มี ทางหนีทีไล่ไว้อะไรเงี้ยครับ ก็ โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้ก็ อยู่เพิ่งออกเติมน้ำมันจากบ้านมาครับเติมน้ำมันมา500นะลิตรเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดูเมื่อเช้านี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่แถวเพชรเกษมเลยครับ <laughs> ยังไม่ถึงไหนแต่ว่า ดูจาก GPS ก็น่าจะถึงประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆครับน่าจะไปติดแถวแถวท่าพระหรือไม่ก็แถวตรง สาทรนู่นนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะให้วิ่งไปทางไหน ก็โอเคครับสวัสดีทักทายยามเช้าเช้าอีกรอบนะครับเพื่อน สวัสดีครับผม โอ้ย เลิกงานแล้วครับเพื่อนๆเลิกงานมาตั้งแต่ตอนประมาณสัก มาถึงคอร์ดเจ้านายน่าจะประมาณสัก 2 ทุ่มน่าจะได้นะครับเพื่อนแล้วก็โตเตโตเตนะครับนอน <laughs> นอนพักก็ตื่นมาประมาณสัก3 ทุ่ม 3 ทุ่มนิดๆนะครับผมแล้วก็ลงไป <laughs> ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดระบบนะครับเพื่อนก็ ลีลาลีลาโตเตโตเตอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> 3 ทุ่มกว่าแล้ว3 ทุ่มจะครึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับเพื่อนก็ เช้าเติมน้ำมันมา500เนาะ ก็กะว่าจะวิ่ง สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อนอาจจะประมาณสักตี 1ตี 2นะก็จะเข้าบ้าน แต่ก็เดี๋ยวดูสภาพร่างกายทีหนึ่งว่าไหวหรือเปล่า วันนี้ก็มีวิ่งงานให้ออฟฟิศทั้งวันเลย แต่ก็วิ่งอยู่ในเมืองนะครับเพื่อนโตไปโตมาอยู่นะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยว มาเปิดระบบกัน ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะดวงดีหรือเปล่า <laughs> ก็โอเคครับผม เงียบมากเลยครับเพื่อนๆวันนี้ ก็เปิดระบบตั้งนานนะครับเพื่อน <laughs> เปิดตั้งแต่ตอน สามทุ่มครึ่งกว่าๆเนาะเพิ่งมาได้ลูกค้าตอนเกือบจะ4 ทุ่มนะครับ ปกติงานในเมืองก็ไม่น่าจะเงียบแล้วแต่วันนี้รู้สึกเงียบมากเลยครับแล้วก็ ลูกค้าเจ้าแรกก็โดดไปไกลนะไปนู่นครับไป รถไฟตลาดรถไฟศรีนครินทร์เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเพราะว่า ศรีนครินทร์ก็น่าจะมีลูกค้า อาจจะมีลูกค้ากลับมาในเมืองเนาะแต่ไม่มีกลับก็คงน่าจะต้องวิ่งแถว อะไรนะแถวฝั่งทางนู้นกลับมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวออกไปไกลเรื่อย วันนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้าครับเพื่อนก็อยู่ แถวใกล้ๆขอดเจ้านายนี่แหละครับผม ก็โอเคครับผมลูกค้าเจ้าแรก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยไผ่สิงโต
<laughs> ส่งลูกค้าเจ้าแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนแล้วก็ ยังไม่มีลูกค้าเรียกงานต่อนะครับวันนี้รู้สึกว่างานเงียบๆยังไงไม่รู้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิด Grab Car Saver นะครับเพื่อน <laughs> เปิดแต่ Grab Car กับ Just Grab นะเพราะว่า Grab Car Saver ราคาถูกนะผมก็เลยไม่ค่อยเปิด แล้วก็ ไม่ได้เปิด Bolt ด้วยนะครับผมคือถ้าเปิด Bolt นี่งานน่าจะเยอะอยู่ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าลูกค้า หันไปเรียก Bolt เยอะครับแต่ว่า Bolt มันก็ราคาถูกครับเพื่อน <laughs> แล้วก็ไปรับไกลด้วยบางทีก็เลยไม่ค่อยอยากเปิดแล้วก็เปิดแต่ Grab วิ่ง โตเตโตเตไป ปกติตลาดศรีนครินทร์นี่ ที่เคยมาส่งลูกค้านี่ก็จะได้งานออกนะครับเพื่อน แต่ว่า คืออาจจะเป็นที่ช่วงเวลาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะว่ามันเพิ่งจะ 4 ทุ่มกว่าๆเนาะยังไม่ถึง5 ทุ่มเลย มีแล้วครับผม กับข้าวแม่พรไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมว่าอยู่ข้างหลังผมแน่ๆเลยเนี่ย จะออกปากทางแล้วครับเพื่อน <laughs> ต้องวนไปรับลูกค้านะครับแป๊บหนึ่ง ส่ง ลูกค้าเจ้าที่2เรียบร้อยครับเพื่อน ก็ รับมาจากแถว ศรีนครินทร์นะครับเพื่อนก็ข้ามฝั่งมาเลยครับมาแถวสุขสวัสดิ์เลย200 กว่าบาท <laughs> ไกลก็ไกลครับแต่ทำไมราคามันถูกจังเลยได้มา200ได้เท่ากับราคาไปศรีนครินทร์เลยผมก็งงมากเลย แต่ว่าระยะทางนี่ไกลกว่ากันเยอะเลยนะ215 บาทนะครับเพื่อน เอ๊ะไม่ใช่ครับ222 บาท ระยะทางประมาณ14 กิโลเหรอครับไม่น่าจะใช่นะครับผมน่าจะดูผิดนะ 215 บาทครับเพื่อนแต่ระยะทาง30กิโลครับเพื่อน โอ้โห <laughs> ทำไมราคามันถูกขนาดนี้เนี่ย Grab Car ด้วยนะครับเพื่อน ผมไม่ตกใจราคาเลยราคามันผิดหรือเปล่า30กิโล200กว่าบาท ดีนะครับที่เป็นสายกลางคืนนี่ <laughs> ถ้าเป็นสายกลางวันนี่โอ้โหปวดตับเลย ราคาเท่ากันเลยนะเพื่อนราคาห่างกัน ไม่ใช่เท่าราคาถูกกว่าลูกค้าเจ้าแรกที่ผมรับเนาะแถวศรีนครินทร์นะ แต่ว่าระยะทางนี่ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลย เนี่ยครับลูกค้าเจ้าแรกผมนี่222 บาท222 บาทแต่ว่า ระยะทางแค่14กิโลนะครับเพื่อน <laughs> ผมว่าผมหลงทางแล้วหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ผมต้องไปทางไหน น่าจะหลงนะเพื่อน นี่นะขอตั้งลำก่อน <laughs> มาแต่คุย นั่นแหละครับเพื่อนคือบางทีผมก็ งงกับราคาเหมือนกันนะครับทำไมราคามันถูกมากจังเลยปกติแล้ว ระยะทางประมาณ30กิโลเนี่ยควรจะได้สัก240 บาท250 บาทเนาะ นี่215 บาทนี่ มันตกกิโลแล้วกี่บาทก็ไม่รู้ <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆก็บ่นๆไปเรื่อยตามเรื่องตามราวนะเพื่อนก็ยังไม่มีลูกค้าเรียกต่อนะ อยู่แถวพระอยู่แถวอะไรเนี่ย แถวสุขสวัสดิ์เกือบพระประแดงเลยนะครับผมว่าเดี๋ยววิ่งมุ่งหน้ากลับไปทาง ดาวคะนองนู่นแหละครับเพื่อนเพราะว่าแถวละแวกนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกค้านะ ก็โอเคครับผม ก็ ปักหมุดกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนวันนี้ก็ พอได้มาค่าน้ำมันมานิดหน่อยครับแล้วก็เหลือเข้าบ้านอยู่ประมาณ 200-300เนี่ยครับผมน่าจะได้อยู่ประมาณ 700-800 กว่าบาทครับรวมโบ๊ทด้วยเนาะได้โบ๊ทมาเจ้าหนึ่งแล้วก็ แก๊ปมา3เจ้าหรือ4เจ้าเนี่ยครับจำไม่ได้ละ แล้วก็ เมื่อกี้คือระหว่างที่เปิด2แอปครับแล้วก็แบบ <laughs> งานมันเด้งรัวๆนะผมลืมปิด รับงานต่อเนื่องของโบ๊ทเนี่ย <coughs> ก็เลยทำให้งานแก๊ปผมมันเด้งค้างเข้ามาด้วยทำให้เปอร์เซ็นต์การรับงานของผมมันลงไปต่ำมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นี่ พรุ่งนี้ผมจะโดนบล็อกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าอัตราการรับงานของผมมันลดลงไปเยอะเนาะเพราะว่า ไม่ได้กดรับงานหลายงานมากเลยนะครับ คือวิ่งงานน้อยนะครับเพื่อนวิ่งงานไม่ได้เยอะนะครับ วิ่งงานน้อยแล้วก็ ไม่ได้แล้วก็รับงานน้อยด้วย มันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์การ รับงานมันต่ำนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ <laughs> ว่าอาทิตย์นี้จะโดนแบนหรือเปล่าหรือว่ายังไง ก็โอเค ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับเพื่อนก็ยังไม่มีลูกค้าเรียกนะครับ ก็ ไม่ได้ปักหมุดนะครับ ก็วิ่งไปโตเตะโตเตะไปเรื่อยๆครับผม ก็ถ้ามีก็ ถ้าออกไปไม่ไกลมากก็จะรับอยู่ครับ แต่ถ้าออกไปไกลมากก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม